เมื่อนี้บุญพระเวท เอานิท่านพระเวสสันดรไม่พี่น้องได้ฟังน้ำกันสะก่อนทั้งเบิดชิบสามกันพันพระข้าถามเมื่อนี้ยกมากกันหนึ่งท่านสร้างกะว่าไปแล้วพี่น้องก็สิได้ฟังแน่อยู่ดอกเอาบัดนี้ เอากันที่เท่าใดเอากันที่หา โซ่โซก่อยเอานั่งอมิตตาฟังเบิงมวนมวนสละละ บาดนี้เป็นกติกะตังบาดนี้แม่ฟังเป็นรอง โซ่โซกอยเอามิตตาไอ้หมอลำโซนิสาเนี่ยเป็นนั่งมิตตาเอามาแค้น เอาปันจังมีกันที่หาสวยสกาสิได้ต่อกันนี่เว้าย่อย่อประมาณจอดอกบานลาย นี่ละแม่เอ๋ยแม่จาระได้ถึงเท่าอีตาพามลงเกิดตะเลิดถึงท่านเท่าไปขอน้อยหน้าตะเพียงในหนังสือบอกแจ้งสู้สุกเป็นน้ำจริงเมืองกะลึงเป็นบอนเนาตะวากเศร้าพ่อปั๊มเท่าคือว่าตั้งแต่เข้ามันถือข้างในท้องเมียมันดาฝันประหลาดแท้บอกคือบ้านว่าหมูฝูง แล้วจังว่าในตอนนั้นแม่มันนั่นฝันว่ากินผักบุ้งเบิดแปดกะบุงหูกินปลาทูเบิดเจ็ดซ้ำลาบงัวเบิดเจ็ดถ้วยมีน้ำซ้ำยังไปตักเอาน้ำจีต้มขึ้นมาดื่มสี่คู่ทางล้วนล้วนดอกกินเสียงดอกบอยังวันที่แกเกิดนั้นมีล้างหลากหลายประการเกิดบันดาลสังหรณ์เมิดมนบ่มีแจ้งแกเป็นคนทะเลงบ้านอันตะพันเพชรฮีโอเอาเบียดยุ่มโลกขี้หายกายเศร้าว่าหูดเป่าขาและแข้งกระปุดเป่านาจีเรียดเหลือกระดับคุยพ่อปันคงคุยกินเหม็นปันแห้งแนวเหม็นแห้งของเท่าแนวเหม็นแห้งของเท่าเหม็นไหลเหม็นจีเต่าเข้ากระลำมอดคนปานยุ่งมาบวบลอยเอาเอิ้นซื้อให้แต่น้อยซื้อว่าบักสูสุกสูสุกตกลงเป็นคนขอพ่อแม่กะตายแต่ยังน้อยอาศัยลุงกะตายจอยอาศัยเอากะตายหาแนวว่าคนที่ขานอาศัยบ้านเพิ่นบอกคุณในตอนนี้มันเลยเกิดความบุญบ่มีที่อาศัยตกลงไปขอท่านเที่ยวไปกะไรบ้านเอาพวกขันพามเท่าเที่ยวไปกะจังว่าได้ตอนใดกะพามเท่าบ่ว่าได้บ้านสอบบ้านตาบ้านเจียบตำลืง เอาได้บ้านสอบบ้านตาบ้านเจียบตำลึงเอาขึงซึ้งขอไปบ่ได้ขาดน้อยบ่นั้นมันกะจีรถปาดหอดเมืองอุบลกลับไปขอรถยนต์บริษัทจนเกียงขอจนเสียงเสียงสาแล้วกะจังขึ้นยังอีทกอีทื่นหอดตลาดเมืองพ้นเขาว่าพามคนจนเลยท่านบีกับแวนไปหอดเมืองขอนแก่นกะได้สามสลึงเท่าขึงซึ้งขอไปบ่ได้ขาดน้อยบ่นั้นมันกะจีรถปาดหอดสารคามลาไปขอเอาของกะจนว่าเจียงอ้อยอ้อยสูมเด็กน้อยน้ำไหลกะถึงปีบถึงโห เอาละว่าพามือพามึงสิมาขอตายละอียังยนนี่แม่นมึงบ่ที่บอนบ้านนวลโพให้มึงไปยืนโซ่เพื่อนเปลี่ยนบุญพำเวทมือเว้นนี่เพื่อนมีพานักเทศหนึ่งรูปหนึ่งองค์อีตาพามยืนงงที่จะมาส่องเบิงพออาตมาถึงแล้วเสียขอเลยซ้ำต่อพออาตมาถึงแล้วเสียขอเลยซ้ำต่อสอยอยู่ข้อมูลนั่นสอยอยู่ข้อมูลนั่นกะท่านแท้แน่เป็นอย่าง เอาสอยอยู่ข้อมูนี่กะท่านแท้เนี่ยเป็นหยังจนกำโบกำบังแน่โปกให้จบมาตาหมากมีใบเสียบให้ปอนมาตาแม่แบ่งสั่งมาแพงเอาให้กะแพงตายแต่นอหาโจกออกมาเบื้องหน้าให้พามเท่าซื่นใจว่าจังไหนล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าจังไหนนอพี่น้องกำนั้นว่าจังไหนนอผู้นั่งอยู่หันใส่สุดเขาเขาให้พามขอจักเศร้าเนี่ยเป็นหยังบ่อนดอกผู้นั่งอยู่ขอบขอบไม่ขอเนี่ยจักเสียบจังว่าเย็บขึ้นมาให้พามสันเนี่ยพามมังแวเจ้ากะยาทำเสยสิเบาหาสันเลยว่าพอพามคนให้ นี่ล่ะนะเพื่อนว่าทานการท่านนี่ท่านคนจนคนให้ท่านคนจนคนให้ผู้หน้าตาบ่ทรงท่านให้พาให้สงท่านสู้ศกจากให้พระลาได้ว่าเติมกัน เอาพี่น้องทางใดเนาะพี่น้องทางพ้นท้องลอยเอ็ดมาให้กำลังใจเมื่อเนี่ยเออสิแม่นเจ้าภาพเก่า วังสองสามเมื่อวังหันแล้วกันแล้วงานพี่น้องเนี่ยเนาะมาให้กำลังใจขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ นี่ล่ะแม่เอ้ยเพื่อนว่าทานคนจนคนให้ผู้หน้าตาบ่สองทานให้ป้ายส่งทานสู้ศกจากให้พระลาได้ว่าเติมกัน ขอบคุณครับหมอแช่นรับรางวัลสะก่อน ผู้มาแถมหมอลำเงินเป็นกะตักกะตักหมอเขียนหลายก็ถวยโยวัดเดี๋ยวนี้พี่เอ้ยบัจนาตัดสิเอาเด้
ในถุงอ่ะมีแต่แนวเดียวแม่ว่าหันแม่
ไปไหนพี่
ฮะ ใบละพัน
เป็นเรียกมาแถมหมอลำหมื่นสี่หมื่นห้าพันนะ เดี๋ยวนี้แถมมาท่านเบิดอยู่พะนะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ นี่เราแม่เอ้ยเพิ่นว่าทานคนจนคนให้ผู้หน้าตาบ่สมท่านเลยพาให้ส่งทานสู้ส่งจากให้พระอะไรว่าเติมกันในตอนนี้สู้ศกนี้มันกะรวมเงินได้เป็นเงินไทยยี่สิบบาท เมื่อนี้สู้ศกได้เงินไทยยี่สิบบาทนำไปฝากเสียวไว้สหายเข้าว่าเก่าเก๋อเสียวของพามนี่แห่งเสือใส่เงินเพิ่นจนหมดโยกลูกสาวแทนโทษสั่งบ่อายใครหน้าอามิตาตานางลาเป็นเมียพามจังแม่นของ บาดนี้อมิตาตาจะได้เป็นเมียพามแล้วได้บัดนี้แม่เพราะว่าอย่างเพราะเพราะว่าสาเหตุพามนี่เอาเงินที่ว่าขอท่านนี่เราไปฝากไว้น้ำเสียวขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณเด้อเดี๋ยวจัดให้เด้อครับเด้อ บาดนี้พามเนี่ยเอาเงินที่ว่าขวาท่านได้ไปฝากไว้น้ำเชียวเชียวบาดนี้ใส่ใจจะว่าเบิดอย่างเสียงนี้แม่บ่มีเงินสิมาขึ้นพามบาถอไป อันนี้เจ้าเป็นอมิตตาตาปอนมือมาหยังเนี่ย
เอาคอยสิเป็นเซี่ยวแหม
ไอ้เที่ยวไหนเจ้าเป็นอมิตตาตาแล้ว เจ้าบ่มีสิทธิ์บายเงินนำพามดีเออเพราะว่าเจ้านี่เป็นลูกของเซียวพามบาดนี้เซียวใส่เงินเหมือนแล้วบาดนี้ฮอดพามสู้ศกมาขอเงินขึ้นบาด บ่มีเงินสิขึ้นให้พามบาดนี้แม่เบิดปัญญาก็เลยยกนางอมิตตาตานี่ให้พอพามแทนเงินที่ว่าเอามาใส่เหรียญจนเบิดบาดต่อไปอ้าว มาดนี้อมิตตานางลาเป็นเมียพามจังแม่นของปฏิบัติถูกต้องให้คนยองว่าทั่วแดนพามมานี้ในเกียรติแค้นจึงเกียรและสิ่งสั่งไปลุ่มตีทำเลยอมิตตาอยู่ริมน้ำเขาละว่านางเอ๋ยอมิตตาเอ๋ยมึงได้ผัวผู้เฒ่ายังมัวเมาอุปถากเขาดึงหลังและซากหนาเสียเป็นบ้าว่าพวงตายกว่าสวาเสียใหญ่กับเต่าดอกเขียพามานาเห็นเมียกะเราโทมานั่งย่อยเป็นเอียงแพงซอยเป็นเอียงแพงซอยมีตาตาเมียพี่สู้เมื่อนั้นเจ้าคืออยู่ดินดีมาเมื่อนี้เจ้าจะงองหาเมื่อยว่าเป็นแท้เรื่องเอียง ว่า สมเหมือนนั้นเจ้าก็เคยโยนดินดี มาเมื่อนี้เป็นอย่างจังเฮ็ดนาเชงมามังยาง ไปเห็นสั่งไอแก้วคนเลือเห็นนางคนเลือหรือว่าแก้วพี่นี่ไปโจกคนไม่สอดแมงงอดจอดไล่ใส่มือไว้แก้วคนเลือเห็นนางคนเลือ หรือว่าแก้วเพียนนี่ไปจกโกนไม่แต่กับแจขบมือไว้แก้วคนลือเอ็นนั่งคนลือหรือว่าแก้วเพียนนี่ไปจกโกนไม่บากขี่ขันข้าขบมือไว้แก้วคนลือเอ็นนั่งคนลือ อ้าวหรือว่าเมียพี่นี่หรือว่าเมียพี่นี่สิมาโทมานั่งให้กระเด้งถึงสู่เก่านังเอ้ยหรือเขาว่าเจ้านี่แล้วหรือเขาว่าเจ้าได้ผัวผู้มาได้สู่ผู้โกสิมายังว่าญาติเอา ในตอนนี้นางอมิตตานางอมิตตานางก็จึงได้เว้าจาต่อผัวชรา นางเจ้าว่าจาไข่ว่าต่อสามีผัว อ่านวานเชียนเชียมนั้นกำบ่ได้ตอดอันว่าแม่งอดนั้นกำบ่ได้ปังกุณาเขาด่ากุณา เขาตีกุณากะลาลาพามนา คือวันเย็นหนึ่งนั้นจังว่าตำบอนปอนก็จังว่าเย็นหนึ่งนั้นจังว่าตำบอนปอนก็จังว่าดังก่อนก่อนมันก่อนก่อนใส่กูไก่นั้นกาย อีหนึ่งนั้นนมยันยันมันตีตาละพันล้านแล้วกำปั้นฟาดดังกูดังออกจนกูสมัครน้ำลายอีนั้นแห้งหาย เอาละว่าพามือ นั่งอมิตตาจังได้ว่าพามือเมียยาไตเรือล้นจึงหิวนกับเตาต่อแต่นี้อ่านว่าเขาแล้วน้ำอ่านว่าเขาแล้วน้ำสีเศร้ายุ่งดอกปอหาขันบ่หาท่าสาใส่ต่างตีนเป็นท่าเมียบ่ยังอยู่อย่างบ่เทียมข้างพังสองขันบ่มีท่าสาน้องสิคืนเมื่อกำกะลึงคำบานเก่าลาละเรือผัวผู้เท่าศิลาเจ้าบ่อยู่โดนในตอนนี้ทางสู้โศกจังได้โยว่าแม่ตะวันแต่ปีไปขอท่านสู่กินกะจวนบาขอท่าสาไปสิให้อย่าจับไปไล่ต่างสิ่งต่างๆอันนั้นในนางน้องอยู่สบายต่อแต่นี้ต่อแต่นี้อันว่าเขาแลน้ำอันว่าเขาแลน้ำพี่สีเต้าต่างเองสีลองเพลงฟังเสียงสีลองเพลงฟังเสียงกอมผานางนอนในหมู่ อาเมตตาตาวายังยุงเมียใส่ผัวเป็นกรรมก็ คันว่าเจ้าขี้ข้านคันว่าเจ้าขี้ข้านสิขึ้นบ้านก่อนง่าย ในสู้ศกจังได้ง่ายเข้าสู่ป่าคีรีเพื่อสิขอสองสีว่าอยู่ดอกนพงดาว อาเหลือใจยาวใจสั่นคันบ่ไปยานเมียจากออกปากเอิ้นสั่งน้องในน้องว่าใส่ก่อนคันไปหลอนมาสื่อเพไหมลังพายอมคังเจ้าอย่าได้รังไกว่าใครให้แกมาพี่สีเปียงไปเฝ้ามาไว้ไว้ท่าอยู่น่าเอ็นดูอีเท่าบาตันหาหุ่มว่าจุ่มโจมกลัวโซวาเสียมมจากเต่าเขียงพระมนากะลาเมียกะพากะเผากะเศร้าไว้จาระในตอนนี้สมพอดีกูสุธาเจ็ดสิบเก้าภาคาถาพระมนามาสั่งน้องให้ตีของ สี่ไว้ลุง ให้ตีของสี่ไว้ลุง เวนาอ้อย น้อยนา น้อย